Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวงานติดตั้งนะคะ จอ Android ค่ะ กับกล้องถอยเดิมนะคะ กับรถ Suzuki Celerio นะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว RAM 8 GB ROM 128 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชันของจอกันนะคะ นี่ค่ะ เป็น RAM 8 ROM 128 นะคะ กล้องถอยเดิมสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเคยเปลี่ยนจอ Android มาแล้วนะคะ แต่ว่าของเดิมมันช้านะคะ ก็มาเลือกเปลี่ยนจอใหม่ค่ะ เป็นแรมเพิ่มขึ้นค่ะ การใช้งานแชร์ Hotspot ให้จอนะคะ เข้าหน้าแอปต่างๆได้ค่ะ
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก
ปรับ EQ นะคะ
มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเอง รักเองเจ็บเองจะไปโทษใคร
เคลียร์แอปทิ้งได้นะคะ Google Map ค่ะ รองรับการสั่งงานผ่านเสียงนะคะ เดอะมอลล์งามวงวาน โอเคค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะนำทางไปที่เดอะมอลล์งามวงวานแล้วค่ะ อีกทั้งยังรองรับการแบ่ง 2 จอด้วยนะคะ เราสามารถกดแบ่ง 2 จอได้นะคะ กดค้างนะคะ แล้วก็ลากค่ะ ลากไปเลยนะคะ ตามตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ เปิด YouTube นะคะ พร้อมกันได้เลยค่ะ โอเค ให้เหลือแอปเดียวได้นะคะ
ผลงานเพลงนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากผมเองนะครับ
ปัดแอปทิ้งได้ค่ะ แอปอื่นนะคะ Play Store ค่ะ สามารถล็อกอิน Gmail แล้วอัปเดตแอปได้เลยนะคะ FWIP TV ตัวนี้จะเป็นแอปดูฟรีทีวีช่อง 3579 ค่ะ กดทดลองฟรีค่ะ เลือกช่องที่เราต้องการค่ะ
จำบอสได้เนี่ย คงตัดนิ้วบอสส่งมาเยือนพวกเราแล้ว
เปลี่ยนช่องได้นะคะ กดตรงนี้ค่ะ
ร่วมกับคณะพาณิชย์
โอเค วิทยุเดิมนะคะ ใช้งานได้ค่ะเนี่ยค่ะ
เสี่ยงก็คือเหรียญกับตลาด
Netflix นะคะ ตัวนี้เราต้องมีบัญชีเพื่อล็อกอินเข้าใช้งานถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะรองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ เป็นแบบบลูทูธนะคะ Spotify ค่ะ ใส่เบอร์โทรเข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Suzuki Celerio นะคะ สนใจติดตั้งเป็นจอ Android ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหรือกล้องรอบคันนะคะ ลำโพงแผ่นแดมนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID ค่ะ @CarCamKorea สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ